สวัสดีครับ ผมนิกจากช่อง Water Stay นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Level Devil กันนะครับ เราก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่การเสียเวลา ไม่ใช่เกมโทรครับ เกมนี้เป็นเกมชิวๆ ก่อนอื่นเลยแล้วก็เดิน เฮ้ย มีหลุมดีนะกระโดดทันเกือบตกเลย เห็นไหมครับ มันไม่ค่อยยากเลยโดด เฮ้ย มีหลุม เดินต่อไป ตอนนี้เฮ้ย มันย้าย เออ กระโดดทัน ต่อไปหนึ่งนี้มันมีหลุมอยู่ด้านหน้าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็กระโดดข้ามได้ เออ เฮ้ย มันตามมา เฮ้ย กระโดด เออ เข้าประตูได้ทัน เออ ด่านนี้ล่ะ เฮ้ยเฮ้ยพื้นเลื่อน เฮ้ย มันมีหลุมด้านหน้าแต่กระโดดทันไม่เป็นไร ด่านต่อไป ด่านนี้มีหนาม เฮ้ยหนามมันขยับ โอ้ย เฮ้ย ลืม อีกรอบ ต่อไป ต่อไปด่านนี้คือ โดด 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 ง่ายๆ เกมชิวๆ ต่อไปโดดมาฝั่งนี้นะมันหนาว โดด น่าจะไม่มีแล้วไป ต่อไปนี้ ดูดิว่ามีอะไร เฮ้ย มีหนามมาเลยรีบๆเข้าทัน ต่อไปนี้จะมีอะไร จะมีอะไรนะ ระแวง เฮ้ย น้ำน้ำน้ำทันไหม ไม่ ต่อไปรอบสอง เฮ้ย น้ำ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 ทัน โดด ไปไป เฮ้ย มันมาด้านหลัง เกือบ เกือบไม่ทัน ด่านต่อไป เฮ้ยมันมา หลบได้ ต่อไป เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ ทัน ต่อไปนี้ เฮ้ยเฮ้ย มันมาชนเรา กระโดด เฮ้ย มันมากระโดด กระโดดขึ้น แล้วก็โดดไป ต่อไปทางนี้ ไม่มีบล็อกอะไรอะเราต้องขึ้นแน่เลย เฮ้ย เกือบ แต่เรากระโดดทัน ดีนะ ต่อไป นี่ เฮ้ย กำแพงบีบ เฮ้ย ต้องโดด เอ้ย มีอะไรมาบังอีก ไม่เป็นไร เมื่อกี้กำแพงมันมาไม่ถึงตรงนี้ใช่ไหม แล้วเรายืนตรงนี้ เราไปได้แล้ว รอด ด่านต่อไปด่านที่สี่ มีเหรียญให้เก็บ มันมีเหรียญอันนึงที่ทำให้เราตกลงมา โดดข้าม เออ รอด ต่อไปด่านนี้ เรากระโดดยืนบนเหรียญได้ เฮ้ย เหรียญสองอันนี้ตก เอาใหม่ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง แล้วเราก็ไป ดันต่อไป คือไอ้นี่ เหรียญหล่นให้เก็บเราเก็บเฮ้ยอย่าร่วงไม่เป็นไรคราวนี้ไม่เก็บ แล้วเราก็ผ่าน ด่านต่อไปมีเหรียญน่าจะยืนได้โดดโดดโดดง่ายๆต่อไป ด่านนี้คือมีเหรียญที่เก็บเก็บตายอ้าวต่อไปด้านบนมีเหรียญที่เก็บเงินตายงั้นผมไม่เก็บเหรียญเลยกันแล้วเข้าเส้นชัยเลย เหรียญมันจะมาหาผมเหรียญมันจะมาหาผมไม่เป็นไรทัน ต่อไป ด่านนี้คือ อ๋อสลับปุ่มเดิน ผ่าน ต่อไปด่านนี้ก็แค่กระโดดข้ามน้ำแค่สลับปุ่มเดิน โดด โดด โดดแล้วก็โดดผ่าน ต่อไปด่านนี้ ถ้าเรากดกระโดดแล้วหนามมันจะโดด โอเค โดด โดดไปเข้า ด่านต่อไปคือ และด่านนี้เราควบคุมปกติ อ๋อกระโดดสูง อืมโดดอืมเข้า เอาละด่านต่อไปด่านนี้ เดินมาสลับปุ่ม สลับปุ่มโดดเฮ้ยปุ่มมันสลับอีกรอบอ่ะ เฮ้ยมันสลับปุ่มรัวๆเลยวะ ยากอยู่นะ ด่านต่อไป ด่านนี้ มีอะไรพิเศษในด่านนี้ไหม บล็อกเลื่อนแล้วไงเฮ้ย เอาใหม่ บล็อกด้านหลังตกไปแล้ว เราเอ้ยบล็อกหน้าตกเฮ้ยเรารอด ด่านต่อไปคือ มีที่เลื่อนแล้วจะเข้าประตูเลื่อนสบายๆ มันเลื่อนกลับงั้นเราทำไงโดดสิครับเข้าไปได้แล้ว ต่อไปตรงนี้จะมีนี่อยู่แล้วก็โดดขึ้นโดดขึ้นอีกโดดขึ้นแล้วก็โดด ก็โดดขึ้นแล้วก็โดดเข้าประตูไป ต่อไปนี้ เฮ้ยมันจะโผล่มาโดด โดด โดด เฮ้ยรีบโผล่มาดิเฮ้ยมันโผล่มาแล้วโดดไป ต่อไปด่านนี้มีอะไร ก็แค่บันไดปกติเฮ้ยอันด้านล่างอันสุดมันหล่น เอาใหม่เราต้องไปยืนตรงไหนเออตรงนี้แหละแล้วก็เฮ้ยโดดไม่ถึงอีกอะไรเนี่ยเอาใหม่ คราวนี้เราต้องโดดให้ถึงเออ ต่อไปด่านนี้ มีอะไรเราโดดสปริงข้างหน้า ต่อไปนี้ โดดโดดไม่ทันโดดผิดจังหวะเอาใหม่โดดขึ้นสปริง ต่อไปนี้ขึ้นสปริง เพราะว่านี้มันหลอกเราเออ จริงด้วยมันหลอกเรา ต่อไปด่านนี้ อ่าผมโดดใส่น้ำเท่านี้โอเคมีสปริงตรงนี้โดดต่อไปเฮ้ยสปริงไม่มีอ่ะ แต่น้ำหายไปมันหลอกเรา เอาใหม่ โดดนี่ เฮ้ยเอาใหม่ เอาอีกรอบ แล้วก็ตรงนี้ แล้วตรงนี้จะมีสปริงอยู่แล้วตรงนี้เราก็ข้ามได้ไหมถึงด้วยเข้าไปได้ ต่อไปมีสปริง เออ ฮะ แล้วทำไง ตรงนี้มีสปริง โดด ตรงนี้เอ้ยมันมีสปริงโผล่มาไม่เป็นไร เราก็กระโดดได้ จากนั้นกระโดด เกือบ เกือบไม่ทัน แล้วเราก็กระโดด กระโดดอีกรอบ แล้วก็กระโดดข้ามเออ เราชนะ นั่นต่อไปมีอะไรไหม อันนี้มีสปริงเฮ้ยสปริงมันขยับเอาใหม่ โดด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  โดดขึ้นผ่าน เดินต่อไป ด้านนี้ประตูวาร์ป วาร์ปแว่งวาร์ปแว่งเฮ้ย ไม่ทันเอาใหม่วาร์ปเลี้ยว ลง เข้าลู ต่อไปมีประตูตรงนี้แล้วเข้าได้ไหมเข้าได้ ดูเหมือนประตูเลื่อนเฮ้ยเข้าประตูไม่ได้ประตูมันตกเอาใหม่ เข้านี้ แล้วรอบประตูนั้นมันเลื่อนมา เอาละโดด เข้าได้หน่อยตัวนี้เฮ้ยมันเลี้ยวมันหลอกเราเอาใหม่ เฮ้ยไม่ลงไม่โดนอีก โอเค เรามา จังหวะนี้แหละไปเลี้ยว อันนี้มันหลอกเราเฮ้ยลืมเอาใหม่ เราเข้ามาทางนี้แล้วก็ ลงไปเลยได้ไหมเลี้ยว แล้วก็มานี่แล้วเราเข้าเส้นชัย ผ่าน ดันต่อไปดันนี้ตรงนี้ ตาย ห้ามเข้าแล้วเรามาทางนี้ตรงนี้เปิด มีประตูอยู่นั้นแต่มันหลบเรา เฮ้ยมีรูตรงนี้เราตายอีกรอบเอาใหม่ คราวนี้เรารู้แล้วเดินมาทางนี้ เลี้ยวทางนี้โดดแล้วเข้าประตูไป เราอยู่ตรงนี้ อ่ามันเราเลี้ยวไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ แล้วก็ตรงนี้รอบแล้วเข้าตรงนี้รอบ แต่เราจะเดินไปสุด แล้วเราก็ผ่านเรียบร้อย ตอนทางนี้คือ อ๋อวางไปเรื่อยๆ โอเค เอ้า เอาใหม่ เมื่อกี้รับเยอะไป อืม ได้ ยืนบนแผ่นไม่ทัน เอาใหม่ เออเลยอีกแล้ว อีกรอบ เอาอีกรอบ รอบนี้ฉันต้องผ่าน โอเค มันหล่นตรงนี้ที่วาร์ปอยู่ แล้วก็เข้าเส้นชัยได้แบบชิวๆ ต่อไปด่านนี้ ตรงนี้ ตก แล้วต้องโดดไปอันที่สอง เพราะมันนี่ ต่อไปอันนี้มันดักอยู่ แล้วเราโดดลงไป อ้าว มันหลบ เรานี่แล้ว เราโดดไปทางนี้ ว่ามันนี่ ต่อไปมาทางนี้ เฮ้ย มันมาดักเรา เอาใหม่ เฮ้ย ลืม เอาใหม่ ไปอันสอง แล้วก็โดดตรงนี้ แล้วเราก็โดดมาอีกฝั่ง จากนั้นก็โดดมาฝั่งนี้ เออ รอด ผ่าน เอาละ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ บ๊ายบายทุกคน ดูดิผมตายไปตั้งสี่สิบห้ารอบ อาจจะมี อี พี สองต่อนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย